ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ปีนี้ครบ109 ปีฮะ นะครับครบ109 ปีเราสตาร์ทตั้งแต่ปี 2456 นะครับตอนนั้นก็เป็น เรียกว่าต้องเป็นวิสัยทัศน์เลยนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 6 ที่มองเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะครับแล้วก็ตอนนั้นเรา นำเข้าปูนซีเมนต์นะครับแล้วก็ซึ่งจะทำให้มีต้นทุนที่ค่อนข้างแพงมากนะครับแล้วก็ท่านมองถึงเรื่ององค์ความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงการที่สามารถที่จะขยายประเทศได้นะครับก็เลยมีดำริในการที่ มีการจัดตั้งบริษัทปูนซีเมนต์ไทยขึ้นนะฮะ ย้อนไปนิดนึงแล้วกันนะฮะคือผมเนี่ยเข้างานปี 38 2538 นะครับก็ เข้าไปเป็นวิศวกรซ่อมบำรุงนะครับอยู่ที่โรงงานท่าหลวงนะครับโรงงานท่าหลวงนี้เป็นโรงงานปูนซีเมนต์หนึ่งที่อยู่ในสระบุรี นะครับ สิ่งหนึ่งที่ ผมเรียกว่าเป็นป้ายแล้วกันที่เข้าไปโรงงานแล้วเราจะเห็นก็คือ ตั้งมั่นในความเป็นธรรมนะครับ มุ่งมั่นในความเป็นเลิศนะครับเชื่อมั่นในคุณค่าของคน แล้วก็ถือมั่นต่อความรับผิดชอบต่อสังคม นะครับคือ4ข้อนี้ เป็น4ข้อที่พี่ๆเขาบอกว่าจริงๆเขาเข้างานมาเขาก็เห็นตรงนี้อยู่แล้วนะคือคล้ายๆกับมันเป็นพื้นฐาน core value ที่วางพื้นฐานมานานผมนับแล้วปีนี้ก็ปีที่27ละที่ทำงานมานะครับนั้นผมว่าอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญแล้วกันของพนักงาน SCG ที่เราถูกปลูกฝังมารุ่นต่อรุ่น แล้วก็ตอนที่เขาเป็นวิศวกรซ่อมบำรุงในช่วงนั้นเนี่ย คือท่านผู้ประกอบการก็พอจะทราบนะครับเช่นตัวกำจัดฝุ่นนะฮะตัวดักฝุ่นต่างๆ bag filter หรือว่า EP ต่างๆนะฮะหรือว่าตัวระบบน้ำเสียนั่นจะเป็นระบบพื้นฐานเลยที่เราเรียกว่าเป็น CSI in process ก็คือการที่เราจะต้องไม่ปล่อยนั้นตอนที่ทำก็คือมีตั้งแต่เรื่องการที่ต้องสร้างให้น้ำเนี่ยไม่ปล่อยออกสู่ลำคลองนะฮะก็คือต้องวนเนี่ยกลับมาใช้หรือว่าเวลาฝุ่นที่จะออกเนี่ยต้องดูแลระบบนี้ได้ดีมากเลย นะครับก็คือฝุ่นออกปุ๊บต้องตัดกระบวนการผลิตออกไปเลยนะอันนี้สิ่งที่ปฏิบัติมาแล้วก็เห็นมาในอดีตนะครับ ซึ่งผมคิดว่าพอมาถึงปัจจุบันนี้นะฮะถ้ากลับมาถึงปัจจุบันนี้เราก็มอง context ของทั้งเมื่อกี้ที่คุณปุ๋ยว่านะฮะที่เรามองไปที่ระดับโลกแล้วมาย้อนกลับมาเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญเลยเนี่ยนะฮะก็มองตรงกันครับ SCG ก็มองตรงกัน ก็คือเรามองบริบทว่าที่หนึ่งเนี่ยน่าจะมีเรื่องตัว climate นะครับหรือว่าเรื่องของการที่เป็นเรื่อง CO2 นี่นะฮะที่เป็นอะไรที่เป็นเทรนที่เรียกว่าไม่ใช่เป็นเทรนแล้วกันครับเป็นสิ่งที่ เรียกว่าชุมชนชาวโลกเนี่ยต้องช่วยกันดูแลแล้วล่ะนะตัวที่1นะฮะตัวที่2เนี่ยก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำของทางสังคมเนี่ยที่จะเริ่มมี gap เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ประเด็นที่3ก็คือเรื่องของความเสื่อมโทรมของธรรมชาตินะครับคิดว่า3สิ่งนี้ฮะเป็น3สิ่งที่เป็นบริบทซึ่ง ทาง SCG เราเนี่ยก็เลยมีการกำหนดแนวทางที่ผมว่าเขากัน พี่ๆเขาค่อนข้างกลั่นกรองมาค่อนข้างดีนะฮะก็ออกมาเป็นเรื่องของตัว ESG นะครับที่เราจะเน้น ทั้งในแง่ของตัว environment นะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของตัว social แล้วก็เรื่องของตัว governance นะครับแล้วก็ plus ด้วย <coughs> ความโปร่งใสในการทำธุรกิจนะครับ ขออนุญาตลงรายละเอียดนิดนึงครับว่า อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญเลยเรามีพนักงานทั้งหมดในประเทศไทยประมาณสัก 30,000 คน ต่างประเทศ regional เนี่ยประมาณสัก 20,000 ทำไงให้ 50,000 คนเนี่ย align ไปกับตัว business ที่ต้องการไปฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราทำเป็นตัว guideline ออกมาที่ค่อนข้างชัดเจนเลย แนวทางแรกของเราก็คือการที่จะต้องเป็น net zero นะครับนี่เราประกาศชัดเจนนะฮะพี่รุ่งโรจน์ที่เป็น CEO เราก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าปี 2050 เนี่ยเราจะเป็นเข้าสู่ความเป็น net zero ของตัวคาร์บอนนะฮะ อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เมื่อกี้คุณปุ๋ยพูดถึงนะครับ ของ SCG เราเนี่ยเราทำ เป็นตัว solid plan เลยนะฮะ plan และ target แล้วกันนะฮะก็คือเรารวมทั้งบริษัทที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ ปลายปีนี้แล้วต้นปีหน้าเราจะ start up ที่เวียดนามนะครับเป็นตัว petrochemical เราเข้ามารวมนะครับแล้วก็เรามองไปที่ปี 2050 ที่จะต้องวิ่งเข้าหาตัว เป็น zero ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นตัวที่เป็นแผนที่จะรองรับ มันมีตั้งแต่เรื่องของเรื่องการทำ energy efficiency นะครับเรื่องของตัว product ต่างๆ เรื่องของตัวซอสที่แต่เดิมเราอาจจะใช้ตัว coal นะฮะเราต้องปรับเปลี่ยนละเป็นตัว renewable เป็นตัว biomass ที่เพิ่มมากขึ้น ตัว product เมื่อกี้ที่ท่านผู้ช่วยพูดถึงนะครับ เราจะขยับจากตัว product ที่มีการปลดปล่อย CO2 สูงๆเนี่ยเข้าไปสู่เรื่องของ low carbon product อันนี้เป็น direction ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งที่เป็น new S curve ของเราที่เรามองเห็น gap ของ ชุมชนที่เป็น local นะครับ ก็คือเรื่องของไอ้ตัวที่เราเรียกว่า เป็นเรื่องของตัวการก่อสร้างนะครับนั้นเรื่องของการดีไซน์การก่อสร้างเรื่องเอาดิจิตอลเข้ามาที่ทำให้คนเห็นภาพเดียวกันก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ คือทำไงไม่ให้สร้างแล้วทุบไม่ให้สร้างแล้วทุบก็คือปูนมันก็จะหายไปถูกไหมครับนั้นเราก็ต้องทำให้เห็นทุกคนเห็นภาพเดียวกันตั้งแต่ต้นก่อนโดยการผ่านดิจิตอลเข้ามา อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญที่เรากำลังจะตัวที่เป็นโฟกัสไปแล้วก็อยู่ในตัว solid ตัวแผนนะครับนั้นผมขออนุญาตไปเร็วๆรอบนี้ก่อนนะฮะก็ตัวที่ 2 ก็เป็นมุ่งนะฮะเมื่อกี้มุ่งเรื่องของตัว Go Green นะฮะเมื่อกี้ Net Zero อันที่ 2 คือ Go Green นะครับเรื่องของตัว Product ที่มุ่งไปสู่เรื่อง Low Carbon นะครับตัวที่ 3 ก็คือ ภาษาไทยคือ lean เหลื่อมล้ำคือทำไงเราจะช่วยตัวชุมชนพลังชุมชนต่างๆ ที่จะลด เพิ่มรายได้นะครับเพิ่มทักษะเพิ่ม skill สำหรับตัว stakeholder หรือว่าช่างที่มาทำงานกับเรานะครับ แล้วก็ตัวที่ 4 ก็คือเราทำคนเดียวไม่ได้ละฮะต้องย้ำความร่วมมือนะครับย้ำความร่วมมือกับทั้งภาคส่วนต่างๆนะฮะแต่อาจารย์ทางภาคการศึกษาทางภาคทางด้านทางกนอก็เป็นอันนึงในที่เครือข่ายเรานะครับ ก็ตอนนี้เป็นตัวที่สำคัญนะฮะเรื่องของย้ำความร่วมมือ แล้วก็ตัวที่ 4 เมื่อกี้ที่ผมเรียนนะฮะก็คือเรื่องของตัว governance หรือว่าเป็นเราเอา GRC เข้ามาเป็นแนวทางนะครับย้ำเรื่องการโปร่งใสในการทำธุรกิจกับทุกภาคส่วนนะครับก็ขออนุญาตฉายภาพประมาณนี้ก่อนนะครับของรอบนี้ตั้งแต่ในอดีตนะครับแล้วก็ถึงปัจจุบันแล้วก็สิ่งที่เรามองในอนาคต ผมคิดว่าตัว climate change เนี่ย มาแรงแน่นอน แล้วก็ถ้าเราตามเทรนด์นี้ไม่ทันเนี่ยเหมือนที่คุณปุ๋ยว่าเราอาจจะขายสินค้าไม่ได้ก็ได้ในอนาคตนะครับครับขอบคุณฮะ